สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนี่เลยค่ะ IGberry นะคะ ใครที่อยากผอมบ้างคะอยากลดน้ำหนักบ้างคะอยากมีตัวช่วยนะคะ ในการดูแลหุ่นแล้วก็รูปร่างนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะก็คือ IGberry นะคะเขาเรียกว่าเป็น Indian Gooseberry นั่นเอง ตัวนี้นะคะ เราผลิตมาจากประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็ควบคุมการผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ตัวนี้นะคะให้ความเข้มข้นนะคะ สารแทนนินมีส่วนช่วยนะคะ
ที่จะมีค่ะ
ในการลดไขมัน ลดน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ แล้วช่วยล้างไขมันด้วยนะคะ เพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลว ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตของเราดีขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าทานติดต่อกัน 12 สัปดาห์นะคะ จะช่วยทำให้น้ำหนักของเราลงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะยังเห็นผลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเขามีความเข้มข้นของวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงค่ะ ตัวนี้นะคะเราควบคุมการผลิตนะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ตัว IGberry นี้นะคะ ชงกับน้ำร้อนนะคะ ถ้าใครอยากผอมด่วนผอมเร็วนะคะ เช้า 2 ซอง เย็น 2 ซอง หลังอาหารมื้อหนักนะคะ หรือถ้าใครแบบอยากผอมแบบเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบนะคะ ก็เช้า 1 ซอง เย็น 1 ซอง ชงกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเรายังปราศจากน้ำตาล ปราศจากสารกันเสีย สารกันบูด non GMO ค่ะ แล้วก็นะคะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการดูดซึมนะคะทำให้เราเห็นผลได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วถ้าใครที่คุมอาหารออกกำลังกายด้วยเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งเห็นผลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังให้ในเรื่องของความผิวใสหน้าสว่าง ผิวใสหน้าเด็กไปด้วยเป็นของแถมด้วยนะคะเพราะฉะนั้น IGberry นะคะเป็นตัวช่วยของการลดน้ำหนักของสาวๆ ใครที่พุงห้อยพุงย้วยนะคะ มีไขมันพอกตามตัวต่างๆนะคะ ตัวนี้เลย อย่าลืมนะคะไป drink IGberry กันค่ะ บ๊ายบาย